เดี๋ยวฝนตกรันแรกจะไม่เห็นกันนะครับ อย่างน้อยๆตั้งเวลาไว้ได้ก่อนนะครับ
โอเคครับขอบคุณผู้จัดการพันด้วยครับนะเจ้าพ่อแห่งวงการดีเซลครับขอบคุณด้วย นะครับตอนแรกเร่งมือให้ผมหน่อยนะครับเร่งมือให้ผมหน่อยนะครับ
เฮ้ยท่อออกตรงนี้หลบก่อน ท่อออกนี้ด้วยกู หลบไปแล้วจ้า ถอยมาเลยจ้าหลัง
คันนี้เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมนะครับ เทอร์โบใช้เทอร์โบ F5
ที โซอัพ ช่างเอกระยอง
ของเฟก
ระยองนี้สร้างยันยาวสะอาดไม่มียี่ครับ
ของดีระยองครับ TT โชคอัพครับ
พร้อมแล้วรถ
เหมือนไอ้สวิตช์เบิร์นไม่เข้าเหมือนมันเหนียวไปป่ะล้อมันสวิตช์เบิร์นมันไม่ล็อกอ่ะมันไม่ล็อกล้อหน้า
ไม่อยู่
เช็ดหน้ายางชุดเลยครับ รันแรกนะครับ ดูรันแรก แล้วก็คันนี้ก็รถเพิ่งเสร็จครับ แล้วก็เพิ่งลงสนามด้วยครับ ยังไม่ได้ซ้อมเลย วันนี้วันจริงเลยครับ ของดีระยองครับ โอ้ยเกียร์ไม่เข้า ยกไปแล้วครับ ยกไปแล้ว ปล่อยไหลไปแล้ว รันแรกรันแรกครับรันแรก